สวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ อันนี้เป็นนี่เอามาที่บอกว่าจะเอามาให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อน่าจะเป็นหลวงพ่อเงินใช่ไหมพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ ผมจะมีเป็นเนื้อปูนเพชรเนี่ยน่าจะเป็นปูนเพชรนะหรือว่าเนื้ออะไรเนี่ย คล้ายๆปูนนะแกร่ง แล้วก็สวยคมชัดมากนะครับ เป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ มีกันมาห้าองค์ แต่เป็นเนื้ออย่างเงี้ยเนื้อปูนเพชรเนี่ยสี่ แล้วก็เป็นเนื้อดินอ่ะเป็นเนื้อดินหนึ่งองค์นะครับ เนื้อดินจะเล็กหน่อย เป็นเนื้อดินเผานะครับ อีกหนึ่งองค์ แต่อันนี้ผมจะเจอบ่อยประมาณขนาดเนี้ย บางอันก็จะมีประมาณนี้ห้าองค์นี่แหละ สวยงามนะครับ เนื้อก็สวย เนื้อก็สวยนะ ถึง เขาเรียกว่ายุคนั่นแหละ ที่ทำมานะครับ ไม่ได้เป็นยุคใหม่นะครับ ก็เป็นเก่าๆเลย นะครับ เอามาฝากไว้ให้ ดูแล้วก็พิจารณากันนะครับ หลายๆอย่างก็ต้องดูแล้วก็พิจารณานิดนึง นะครับ อันไหนที่คิดว่าไม่ใช่ก็ไม่ต้องเช่าไปนะครับ เอาที่มันใช่ นะฮะผมเองก็พิจารณาแล้วอย่างที่เคยบอกอ่ะ ก็คือ ดูให้แล้วส่วนหนึ่ง ผมเห็นว่าของพวกนี้มันไม่ได้เยอะ นะครับ มันไม่ได้มีเยอะแล้วก็ผมเองเนี่ยถ้าบอกตรงๆแล้วผมรวบรวม <laughs> ทั้งหมดเนี่ยก็คือห้าองค์ ห้าองค์เนี่ย ก็ถือว่าเยอะเลย มันมีอันนี้มีแค่สี่อย่างเงี้ยมีแค่สี่แล้วก็เจออันนี้เมื่อเช้าไปเปิดกล่องดูแล้วเจอนี้เจอเป็นเนื้อดินไงก็เลยเอามารวมให้ได้ห้า นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพอเอาอย่างอื่นไปลงแล้วก็ มันก็จะดูขัดกันไป นะครับ ก็เลยหาให้ได้ห้าองค์แล้วก็เอามาลง หาเองก็ยังหายากแต่สวยนะ อันนี้ชุดนี้สวย แต่ผมจริงๆแล้วผมมีเป็นเนื้อโลหะอยู่ องค์หรือสององค์นี่แหละประมาณนั้น แต่ผมมาเลี่ยมเอาไว้ใช้ของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนี่ยฮะสวย แต่อันนี้พิมพ์คมชัดแล้วก็สวยมากๆนะครับ เห็นแล้วก็จะชอบนะฮะเดี๋ยวผมจะลงให้ชมกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทางผู้ติดตามและ FC ถ้าสนใจก็ contact ติดตาม contact ได้โทรคุยได้เลยนะครับปรึกษาได้อะไรได้ คุยกันได้นะครับ ไม่ได้รู้มากแต่ก็พอรู้นะฮะ ถ้าหลักๆจริง ๆ ของพวกนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ ถ้าจะปรึกษาเรื่องอะไรไลน์มาก็ได้อะไรก็ได้ หรือว่าโทรคุยเลยก็ได้ ผม open นะ โทรสามารถที่จะเปิดให้ตลอดนะครับ ปรึกษาคุยกันได้เลย ทุกเรื่องนะครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ